วันนี้นะครับผมจะมารีวิว uzicosmetic นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคน <laughs> อ่ะทุกคนจะบอกว่าคือการใช้มาเนี่ยประมาณเกือบจะหนึ่งปีแล้ว ทุกคนดูสภาพกล่องดูสภาพตลับนะ ก็คือแบบสภาพคือแบบยับเยินมากตลับจนแบบเห็นแบบสติกเกอร์หายไปแล้วทุกคน ตอนแรกในตลับสีในตลับกับสีบนหน้าเรา มันไม่เหมือน
นี่ขวัญใช้เบอร์หนึ่งนะคะ จะทาตรงคอนซีลเลอร์ใต้ตาที่เห็นดำๆเห็นไหมเราจะไม่ลงรองพื้น โอ้ยค่ะพองโอ้ยค่ะพอง อันนี้ของ uzicosmetic อันนี้คือขวัญทำขึ้นมาเองนะคะ เป็นแบรนด์ของตัวเอง บางคนจะถามว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าสำหรับ uzicosmetic คือขวัญเป็นทุกอย่างเลยค่ะ เห็นไหมรอยสิวเมื่อกี้แดงๆ เราไม่ต้องทารองพื้นปกปิดเพราะว่าเดี๋ยวเขา
กันนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับกัสนะครับกัสแกกระชายนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำคลิปที่เราเคยทำไปแล้วเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราเคยทำไปแล้วนะครับซึ่งจะบอกช่วงนั้นเป็นอะไรที่เราเด็กด้วยแหละเราอาจจะพูดไม่ครบพูดไม่เพียงพอนะครับวันนี้เราก็เลยอยากจะกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนยังไงใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ไว้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วก็ไปพูดถึงผลิตภัณฑ์กันเลยเลยนะครับดู
ไป นะครับ
นะครับนี่นะยับเยินนะครับเหมือนบ่งบอกให้รู้ว่าเราใช้จริงๆนะครับทุกคนแล้วก็สภาพพับก็ยังดีอยู่นะก็จะเป็นแบบว่าสภาพนี้นะครับทุกคนทำไมกัดถึงเอา product ของพี่ขวัญอุษามณีมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าคลิปก่อนน่ะย้อนไปดูหลายๆคนอาจจะย้อนไปดูได้เรายังมีความที่มันเด็กแล้วตอนนั้นคือแบบเอาตรงคือทำหน้ามาบางทีมันยังแบบไม่เข้าที่เข้ารอยกันเลยแบบ เออตัดสินใจว่ามาทำใหม่เราอาจจะมาทดลองแล้วก็อาจจะมาทาให้เพื่อนๆดูแล้วก็แบบอันบรรยายสรรพคุณแล้วก็ทั้งข้อดีข้อเสียได้ดีกว่าที่เราแบบเหมือนเพิ่งเปิดกล่องมาแล้วก็ใช้เลยตอนนั้นเหมือนเราเปิดกล่องมาเราใช้เลยอาจจะไม่ได้รู้ถึงข้อที่มันมันข้อเสียจริงๆวันนี้เราใช้มาเกือบหนึ่งปีแล้วเราก็จะมาพูดสถานะเอ้ยเราก็จะมาพูดตามความตรงว่าที่เราใช้มามันเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะให้ดูก่อนว่าคือการใช้จริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าอ่าไม่ได้ใช้จริงดูทุกคนดูตลับคือเห็นแบบสีขาดแล้วทุกคนเข้าใจไหมตัวนี้นะครับผมกัสอยากจะมาพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าเป็น ยู ซี Two Way Contour นะครับผม Powder มี เอส อาร์ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกนะครับกัสเลือกใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะครับเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะกัสรู้สึกว่ากัสผิวแทนนะครับแล้วช่วงนี้ก็คือผิวแทนอยู่นะครับก็เลยใช้สี่สองเบอร์ศูนย์สองได้อยู่นะครับตัวนี้ที่มันดีนะครับผมอยากจะบอกว่าเหมือนกัสไปดูคลิปของพี่ขวัญอุษามณีหรือว่า คลิปรีวิวต่างๆนะครับผมซึ่งใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีหรอกก็คือมีคลิปกันนี่แหละนะครับก็คือมันเป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับผมเวลาที่เราเร่งรีบออกจากบ้านนะครับผมก็คือทาตัวนี้ตัวเดียวได้เลยเราไม่ต้องไปลงรองพื้นไม่ต้องไปลงคอนซีลเลอร์ให้มันหนักนงหนักหน้าเราเราสามารถที่จะทาตัวนี้แล้วออกจากบ้านได้เลยซึ่งจากการที่ทดลองใช้มานะครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทดลองคือใช้มาจริงๆอ่ะหนึ่งปีเดี๋ยวจะบอกว่า คือมันมันใช้แล้วมันมันโอเคมันเร่งรีบเราเร่งรีบเรา เราที่เราแบบเร่งรีบอะทุกคนคือสามารถมันใช้แล้วมันเห็นแบบ มันมันดีขึ้นจริงๆอะทุกคนก็จะมันประหยัดเวลาที่เราไม่ต้องไปลงคอนซีลเลอร์ไม่ต้องไปลงแบบรองพื้นให้มันหนักหน้าถ้าเราเร่งรีบจริงๆถ้าเราเอ้ยถ้าเราต้องการผิวที่มันอ่าเป็นผิวไม่ปกปิดมากเราก็สามารถใช้แปรงได้แต่ถ้าเราต้องการออกงานหรือว่าต้องการอะไรที่มันแบบนึบๆหน่อยก็สามารถใช้พับแบบติ๊บติ๊บติ๊บได้ตัวนี้คือการรู้สึกว่าตอบโจทย์กับคนที่คนวัยทำงานก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าคนวัยเรียนอยู่นะครับผมการแนะนำให้ทาเป็นอ่าเป็นแปรงซะมากกว่านะครับจะได้รู้สึกบางเบานะครับทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยมันทาแล้วมันรู้สึกว่าเป็นผิวจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมไม่ใช่เป็นผิวหลอกนะเป็นผิวที่ดูแบบเป็นผิวเราจริงๆอ่ะนะครับเดี๋ยวกัสจะมาทดลองให้ทุกคนดูด้วยอีกรอบหนึ่งว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงซึ่งเห็นว่ากัสตอนเนี้ยคือกัสมีเนี่ยมีรอยสิวอยู่นะครับทุกคนรอยสิวจากการแกะสิวนั่นแหละนะอ่ะนะครับทุกคนดูนะครับนี่สภาพตลับนะครับมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวกัสจะมาลงครึ่งหนึ่งละกันครึ่งหนึ่งใช้เป็นแป้งครึ่งหนึ่งใช้เป็นเออไม่ใช่ครึ่งหนึ่งใช้เป็นพับอีกครึ่งหนึ่งใช้เป็นอ่าผู้กันนะครับ นี่นะครับทุกคนดู ใช้ฟิลเตอร์มันก็เห็นอยู่หรอกว่ามันมันตึ๊บขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะครับตอนแรกอ่ะ เห็นตอนแรกในตลับสีในตลับกับสีบนหน้าเรามันไม่เหมือนกันนะทุกคนก็จะมาตอนแรกก็คือแบบแอบตกใจอยู่ว่าเฮ้ยทำไมแบบมันฝั่งนี้ลงด้วยพับนะครับทุกคนดู ก็คือ ต่างนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะมาลงด้วยแปรงนะครับนี่อ่ะถ้าใครอยากซื้อแต่ว่าเป็นวัยเรียนอยู่นะครับก็แนะนำให้ใช้แปรงเลยนะครับทุกคนดูทุกคนสังเกตเห็นได้แบบชัดเจนมากๆทั้งสองข้างนะครับ ลงด้วย พับกับข้างที่ลงด้วยฝุ่นแปรงนะครับแปรงจะรู้สึกว่าบางเบากว่าแบบมากๆแล้วทำให้แบบรู้สึกว่ามันดูเป็นผิวแบบเป็นผิวจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหม ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวกัสจะให้ทุกคนดูรอยสิวรอยนี้นะครับซึ่งมันเป็นรอยสิวแบบตกสะเก็ดแบบดำแล้วแหละซึ่งมันเป็นฝีมือของมือกัสเองนี่แหละนะครับ ทุกคนดูนะ นี่ เราใช้พับนะครับ นี่ หายนะครับทุกคนต้องแบบเกลี่ยดีๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวกัดขอตัวไปแต่งหน้าให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาคุยกันอีกทีนะครับจะบอกว่าคิ้ววันนี้นะครับกัดก็จะเขียนกับดินสอของพี่ขวัญ เขาส่งมาให้ตั้งนานแล้วแหละนะครับพี่ขวัญดูพี่ขวัญแบบเห็นด้วยนะว่าใช้จริงๆคือแบบดินสอเขียนคิ้วของ ยูซี่นะครับก็คือใช้หมดแล้วนะพี่ขวัญหมดแล้ว <laughs> นะครับ เนี่ยเวลากัดเฉดหน้าช่วงเนี้ยกัดอยากให้กัดชอบเฉดมาประมาณเนี้ยทุกคนดูปึ๊บ ให้ลงมาแบบเนี้ยจะรู้สึกว่าแบบหน้าเรียวหน้าเรียวดีนะครับ ปัดไปก่อนนะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ทุกคนถ้าเห็นว่าฝีสีมือสีแขนกัดแบบ สว่างกว่าหน้าก็คือแบบไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าไฟแบบขาวแรงขาวไฟแบบแรงจริงๆ ใครไม่ชอบแต่กัดชอบแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับเฉดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปากอะ่ะ เดี๋ยวมีคนมาถามอีกแน่นอนเลยคือการใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นของอ่า Six Story นะครับผมเป็นเบอร์สองหนึ่งสองนะครับสำหรับการทาปากนะครับทุกคน นี่ เห็นแบบปากมันซีดก็เลยขอทาทาปากก่อนเขียนคิ้ว สีนี้นะครับผมผู้ชายสามารถใช้ได้นะครับทุกคนดู เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ไปเขียนคิ้วกันต่อนะครับทุกคนนี่ดินสอเขียนคิ้วที่จริงมันแท่งยาวมากนะครับแต่อะไรคือเครื่องอะไหล่หายหมดแล้วนะครับ การเขียนคิ้วจะบอกว่าการแบบเพิ่งกันคิ้วมานะครับทุกคนจะบอกการเป็นการกันคิ้วครั้งแรกเลยนะครับสำหรับของกัด นะครับ แล้วจะรู้สึกว่าคิ้วกัดมันเป็นคิ้วที่เห็นไหมมันมีขนช่วงนี้แต่ว่าคิ้วมันมันงอนเขาเรียกมันมันมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนมันเป็นคิ้วที่ค่อนข้างที่จะจะบางแล้วก็แบบไม่สวยนะครับก็จะมาเติมแค่แบบท้องคิ้วนะครับ นี่นะครับทุกคนข้างที่เขียนก็จะประมาณนี้กัดก็จะไม่ไม่ไม่ไปเขียนเยอะนะเพราะว่า มันจะเข้มเกินไปนะครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับวาดแค่แบบใต้ท้องคิ้วนะครับดินสอของ ยูซี่นะครับก็ถือว่าใช้ดีนะทุกคน ถ้าใครคิ้วเหมือนกันทำทำทำเหมือนกันก็ได้ เด็กผู้ชายที่เข้ามาดูก็บอกว่า สามารถกันคิ้วได้นะครับไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่สามารถกันคิ้วได้ทุกคนคือกันคิ้วได้นะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคิ้วกัดก็จะประมาณนี้มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ดูเป็นแบบมันแข็งจนเกินไปนะครับ จริงก็คือเสร็จแล้วนะแต่จริงๆคือการแบบชอบชอบในการแบบเฉดหลงไหลในการเฉดหน้าตัวเองนะครับแต่วันนี้ก็มาลงแบบไฮไลท์อีกหน่อยนึงนะครับ เสร็จนะครับเสร็จแล้วแค่นี้ ตลับจนแบบเห็นแบบสติกเกอร์หายไปแล้วทุกคน แต่ถ้าใครอยากดูที่แบบผิวหน้ากันที่ไม่มีฟิลเตอร์ก็สามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ก็ ผิวหน้าจะดีขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งจากคลิปนั้นนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับผมกัดตอนกัดได้มานะครับผมได้มาราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ตอนนี้ทางเพจ uzicosmetic นะครับผมมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลองไปหาสั่งซื้อได้ในเพจ uzicosmetic นะครับผมทั้งใน ไอ จี แล้วก็ในแฟนเพจได้เลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งลิปสติก cleansing หรือว่ามีครีมบำรุงอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้คือผลิตภัณฑ์ของ uzicosmetic มีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวกัสจะหาผลิตภัณฑ์ของ uzicosmetic มาพูดให้ฟังแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมคุณสมบัตินะครับกัสรู้สึกว่าคุมมันกันเหงื่อกันน้ำนะครับผมเราต้องใช้ remover ล้างหน้าเลยนะ ถ้าเราใช้ตัวนี้แบบนึบๆนะเราต้องแบบถูวนๆให้ล้างออกให้สะอาดนะครับผมจะได้ไม่มีการระคายเคืองนะครับ และที่สำคัญนะครับผมคุณสมบัติหลักๆที่กัสชื่นชอบและกัสเชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นสินค้าเป็นแป้งออร์แกนิกนะครับผมสามารถใช้แล้วปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับทุกคนไม่ต้องไปมีสารปรอทบนใบหน้าหรือว่าไม่ทำให้ก่อเกิดการเป็นสิวนะครับ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากออร์แกนิกนะครับทุกคนไปหาสั่งซื้อได้ โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆมาพูดมาคุยกัน หรือว่าอยากให้กันไปรีวิวสินค้าตัวไหนใน uzicosmetic นะครับผมก็สามารถเม้นแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะสำหรับวันนี้กันไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย